สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมมาที่บ้านหนองเดิน แขวน เมืองอัสสพรแขวนสวรรณเขตสปป.ลาว มาเยี่ยมยูทูบเบอร์ลาวช่องอีหลาน้อยสาวภูไทยและเพื่อนๆ วันนี้จะมากินข้าวทำเมนูอาหารด้วยกันนะครับ
แบบนี้แหละแบบนี้นะมันมั่นได้แบบนี้
แบบนี้ทน
อยู่เฮิร์นเท่านะใส่แล้วนี่ได้อยู่เฮิร์น
เพราะว่าทนใช้ได้หลายพร้อม
เอา
ใส่ตัวนี้นะ
เพิ่นมีท่านได้กินข้าว
ซุกไว้ได้นั่นนี่ก็มันอม
ได้แล้วลิง
ตอนนี้สาวผู้ไทยกำลังสาธิตการดังไฟ โดยสาวลิ้นกับสาวอีหลาสาวผู้ไทย อีหลาน้อยสาวผู้ไทย ยูทูบเบอร์เมืองหยังก่อนทาสะพออัศพร ยูทูบเบอร์ชื่อดังเมืองอัศพร สองสาวยูทูบ จะโชว์ฝีมือดังไฟเพื่อจะย่างปลาหมึกกับกุ้ง
ลองเตาไหม้บ่เฮ้ยล้างเตาไหม้
ฉลองเตาไหม้ฉลองไอ้แนวย่างกันใหม่เลยตัวนี้ โอ้
มีแต่น้ำไม่ไหม้
มีใครซื้อจะคือตัวใหญ่แบบนี้
FC คนไทยเพิ่นเอามาฝากอีหลานแล้วก็เพิ่นๆทุกคน
มึกเดสล้างเลย
นี่ FC คนไทยมาลิ้นหน้า อีลา แล้วก็มีข้าวโพดพร้อม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้มีปลาหมึกใหญ่พร้อม
นี่คือเบื้องหลังยูทูบเบอร์นะครับกว่าจะได้กินก็ต้องทายสักก่อน กว่าจะได้แต่ละคอนเทนต์มันบ่แม่นง่ายๆเด้อนี่ เออ
เขาละเขาใส่ให้แล้วนะ
มึกไข่
นี่ นี่กัน หลานๆเพิ่น
อันนี้หลานห้าวลูกเอ้ยห้าวผู้โตเลยงี้เพิ่น
บ่ ผู้ที่เพิ่น
อันนี้ก็ลูกอันผู้เสื้อดำ อันเอ้ยผู้นั้นนะเอ้ยลูกป้า
ที่แต่ผู้เป็นแต่แพงเนาะ
เอ้ยลูกเอ้ยอันนี้อันนั้นก็ลูกอีกผู้หนึงอีก
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บบ่ยี แซ่บบ่
แซ่บไหม
กินนะ
เพิ่นบ่แพงเด้ ส่วนมากจะบ่สดพร้อมเด้อยู่ลาวบัด
บัดผู้นี้ได้สาได้กินแต่น้อยกว่าผู้นี้
ถ้าอยากสดกว่านี้ก็ต้องไปพุ่นละริมทะเล
น้องเพิ่นแล้วเพิ่นซอนอยู่นี่ขึ้นมาก่อน
เออเอาไปหนองป่า กุ้งเต้นเท่านั้น
ให้กุ้งเต้นกินแห้งแซ่บ
เออ
น้ำแก้วซีฟู้ดบ่
ตามเพิ่มอีกก็ได้เจ้า แต่ว่ามีแล้วมันพ่อบ่ล่ะมันพ่อบ่
พอแล้วนี่
ทีละละ ฮะ ลายาซอละ
นี่ก็ฉลองใหม่เลย เตรียมแก้วมาเต้ล่ะพ่อเราบ่มีแก้วอยู่บ่ ให้เด็กน้อยโหลดเออนี่ดิให้เด็กน้อยมากินน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่
มีครบก็เอาไปซื้อจอกยางอะไรครับ
ฮะ
ອ້າວ ຫຼານກໍຂີ້ດື້ແທ້ໃດຫຼານ.
ຫຼານກໍຄົບຢູ່.
ສາວລິນຈະໂຊຝີມືຕຳນີ້ເດີ ຖົ່ວເດີ.
ໂດຍ.
ຄືວ່າຕຳຖົ່ວຕຳນີ້ແຊບ. ອ້າວ ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້. ອ້າວ ເພິ່ນບໍ່ແພງເດ້ ເພິ່ນຈະເອົາໄປ ເພິ່ນເອົາໄປຝາກເອື້ອຍນຳ.
ແລ້ວກໍນີ້ ແລ້ວກໍນີ້ ນີ້ ມາແລ້ວກໍນີ້ ນີ້ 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 ນີ້
ຫາກິນນຳກັນມັນຈັ່ງຮັກກັນ.
ມະມ່ວງກໍເປັນຕາແຊບ ເປັນຕາແຊບ.
ພາສາໄທເຮົາເອີ້ນວ່າເລາະມະມ່ວງ. ພາສາຄົນໄທເອີ້ນວ່າປອກມະມ່ວງ.
ປອກມະມ່ວງ ມະມ່ວງ. ອັນລະເລາະເປີ.
ໂອ້ຍ ຊິມີສຽງດັງລົບກວນເດີ
ຢຸດໄວ້ຊົ່ວຄາວ ຢຸດກ່ອນ ໄປຈ້າງກໍ 50 ບາດ.
ຄືຊິແມ່ນຕາບ່າວເຂົາອີກຄົນເລີຍ ລາວກຳລັງຕັດໄມ້ເຮົາຕຳ.
ເອີ
ເອົາສຽງທຳມະຊາດ.
ໄມ້ນ້ອຍໄມ້ຫຍັງນີ້ແຫຼະ.
ສາວຜູ້ໄທເຮັດຢາກເຮັດກິນເກັ່ງເນາະ. ເຮັດກັບເຂົ້າກັບນ້ຳເປັນໝົດ. ຢູ່ໄທນີ້ລຸ້ນ
ຍ່າງບໍ່? ຍ່າງເລີຍເນາະ.
ລຸ້ນ 16 17 ນີ້ເຮັດຫຍັງບໍ່ທັນເປັນເດ້. ນີ້ສິບໃດນີ້?
17 18 ແລ້ວ.
18 ແລ້ວ ຜ່ານເກນແລ້ວ 18 ກໍ
ຜ່ານແລ້ວ
ປອດໄພແລ້ວ ບໍ່ໂດນ.
ນີ້ທຸກຄົນ ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິເອົາໄປຍ່າງກັນທຸກຄົນ.
ຍ່າງເນາະ.
ຖ່າຍເອົາອີຜັກແດ່ເຮີ້ຍ.
ມີດີໂລໄດ້ຍ່າງແລ້ວບັດນີ້.
ໄປທຸກຄົນ ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິໄປຍ່າງກັນ.
ໃຫ້ມັນເຊິ່ງໜ້າເດີ.
ໄປທຸກຄົນມາ.
ຕອນນີ້ສາວຜັກ
ມີແຕ່ຢູທູບເບີທຸກຄົນເອີຍ.
ຍ່າງປາໝຶກແລ້ວທຸກຄົນ.
ມີປຸງກ່ອນບໍ່? ຍ່າງເລີຍບໍ່ປາໝຶກ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຍັງ.
ໄປກິນ ກິນນ້ຳແຈ່ວ.
ຈ້ຳແຈ່ວ.
ບັດນີ້ໜ້າຈະໄດ້ກິນກຸ້ງຍ່າງ ປາໝຶກຍ່າງ.
ຊຸມເຮົາຄືເອີ້ນປີ້ງຊັ້ນແຫຼະເນາະ. ປາໝຶກ ປີ້ງຫັ້ນປີ້ງນີ້.
ເຮົາເຮັດໄຟສູງ ເພາະວ່າພໍດີແລ້ວເນາະ ໄຟຄ່ອຍຢ່າມັນໄໝ້.
ແມ່ນລະ.
ປີ້ງກຸ້ງນຳແດ່ກໍເຮີ້ຍ.
ໄປແຕ່ລະບ່ອນລະ ດຽວທີ່ທ່ານເຈີ.
ແນວຢາກແນວກິນກໍເຮັດກິນເອງ ຢູທູບເບີ.
ຢາກຫຍັງເຮັດກິນເອງ.
ຈິງ.
ກຸ້ງກໍສົດໆນະທຸກຄົນ ໂຕໃຫຍ່ເດ້ເນາະ ລາມ ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອເນາະ.
ໄປສູງມາໃກ້ໆເບິ່ງດູ.
ໂຕບັກໃຫຍ່ ບັກໃຫຍ່ທຸກຄົນ. ເຮົາກໍຊິຍ່າງກັນທຸກຄົນ.
ອີຫຼ້ານ້ອຍເພິ່ນກໍ ອີຫຼ້ານ້ອຍສາວຜູ້ໄທເພິ່ນກໍ
ກຳລັງ
ໂຊຝີມືຍ່າງກຸ້ງ ຍ່າງກຸ້ງຍ່າງໝຶກ.
ຍັງເຕັມຢູ່ຄົນດຽວເລີຍ.
ວ້
<laughs> นอกตาย แต่นอกตายเรียบร้อยแล้ว
โอ้ สุกไวหรือแดงนะผม
หากะเอาลงสุกแล้วบ่อีหล่า
พอดี พอดี
ไฟสูงน่าจะได้เนาะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
สลินสัมผัสเบิ่งแล้วว่าโอเค
เอาน้องไปลิ้นรถไถก็ได้
เชี่ยวชาญ
เอาลงแล้วสุกเลย
มากินจึงฮ้องมา
ได้สร้างคอนเทนต์นำ ได้กินแซ่บๆ นำ
กินมาต้มไก่
ต้มไก่บ่อึด
หลายเลย
เดี๋ยวโอกาสหน้า
มาเลย
เออ มื้อหน้าละมาแต่เช้าเลย มาค่ำ
ล้างก่อน จับเอามันนะฮิป
นี่เพิ่งนัดกันไว้เมื่อวานนี่เด้นี่
จับไว้นี่ จับสองมือคือเพื่อน
เอาโทรศัพท์ถือโทร
นัดเพิ่นมื้ออื่นเด้ ว่าจะมากินแต่นำเพิ่นนี่ เพิ่นดีได้เพิ่นว่างมื้อนี้
ได้ยินน้องสาวว่านะ เพิ่นว่ามื้ออื่น แล้วก็โทรว่ามามื้อนี้ว่า อ้าว
มื้อนี้แหละ พอดีซื้อมากุ้งจังสดๆ
โทรหาสลินได้บ่
ถ้านั้น ถ้าปลาหมึกกับกุ้งสุก
แล้วก็โทรหามาละ
ปิ้งอยู่
เอาชุดนี้ละ
อลิสก็สิเลาะมาหมู
อ้าว อยู่เห็นอยู่นำกัน
คือว่าจะไปนั่งพูดแดดตกกันเบิ่งนี่
มันก็ธรรมดาละเฮาย้อนแสงเด้ ต้องอยู่พี่น้องลินเนาะ ตะเวนสาดไป
ถ้าตัวนั้นไปนั่งทางคุณปิดทางคุณโอ้ยแบบติ
คลิปนี่สาวอีหล่าน้อย งามปานนี้ให้ได้แสนวิวเด้อ แสนวิวไวๆ 500,000 เนาะ จังจะคืองามปาน
ลาไปอยู่ทางนั้นไป
อ๋อ แม่น เขาบอกว่าให้หันหน้าใส่ หันหน้าใส่ตะเวน โอ้ย แฮงขาวบาด
แฮงงามบ่
เอาธรรมชาติเลยบัดนี้ แสงตะเวนสาด
เลาะแล้วบ่ เออ ล้างแล้วบ่มาโทษนะ
อันนี้เป็ด อันนี้ปลาหน่อ ห่าน เอ้ย ห่านว่าพี่
เป็ดก่อยาว
เป็ดเหยี่ยว
FC มาเยี่ยมยูทูบ ให้ยูทูบมาใส่งานยูทูบ <laughs> ให้ยูทูบเฮ็ดให้กิน ยูทูบ
จะได้กินแล้วล่ะผมพี่น้องเอ้ย อีหล่าเล้งมือนะ
เอาลงละ
จากคือไฟมันสูงๆ แล้วเอาไฟลงต่ำๆ แล้วบัดนี้ คำเฮา คำเฮายันแสงมันมีแล้วพ่อแม่พี่น้องมีเห็นนำ
เอ้า
ซุมเฮาจะแซ่บ กินแซ่บอยู่ดอกซุมเฮาเถอะ ตะเวนตกหรือว่าตะเวนขึ้นก็
ได้ของดีได้มื้อนี้ทุกคน
กินอาหารทะเลว่ะ
อีกต่อไปมันก็เป็นยูทูบแสน ผู้ติดตามแสนพุ่นละ หลักแสนหมดแล้วนี่เนาะ
ฮอดนะกว่าเนาะ
ประมาณ
3 ปี
3 ปี 4
3 ปีต้องฮอดละ ถ้าดูลง
ລະດັບ 3 ປີ. ໂອ້
ມີຮອດ ອັນ ເຮົາວ່າເສືອລະດັບ 5-6 ປີ ເປັນແຕ່ຮອດເດ້.
ແລ້ວຜູ້ສາວເຮັດມັນໄວ. ນີ້ 2 ປີແລ້ວ ຫາກະ 40,000 ກວ່າ.
ນີ້ຜູ້ສາວເຮັດ
ຜູ້ສາວ
ໄວ ໄວຢູ່ຂອງເຈົ້າ.
ນີ້ກໍຈົບ ມ.ໃດນີ້?
ມ.7.
ຈົບ ມ.7 ແລ້ວໄປໃສບັດ?
ຢູ່ເຮືອນນີ້ແຫຼະ ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ.
ເອົ້າ ບໍ່ໄປຮຽນຕໍ່ບໍ່?
ເອີຍ ບໍ່ມີເງິນສົ່ງ.
ອີກຢ່າງກໍເອື້ອຍເປັນວິນແດ່ ໄປປະເອື້ອຍບໍ່ໄດ້.
ເອົາບໍ່?
ບໍ່ມີຄົນຢູ່.
ເອື້ອຍລ້ຽງແຕ່ນ້ອຍຕິ? ນີ້ບໍ່ ຜູ້ລ້ຽງແຕ່ນ້ອຍ?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ຄັນແມ່ນໄດ້ເງິນເດືອນຢູທູບເຊີ ມີໄປຊື້ເດີໄດ້.
ເອົາ ກໍໄດ້ເດືອນ
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄດ້.
ບໍ່?
ໄອ້ໂຫດເວົ້າ ອັນນັ້ນຜ່ານກັບມື້ເລີວະ ວັນທີ 20 ປາຍເນາະ ໄອ້ໂຫດ.
20 ປາຍ.
ຂັ້ນຕ່ຳຕ້ອງໃຫ້ໄດ້ຄລິບລະ 100,000 ວິວຂຶ້ນໄປ ຈັ່ງຈະຢູ່ໄດ້. ລົງ
ປະເນາະປະໜ້າເຮົາ.
ບໍ່ ມັນ ເຮົາ ເພາະວ່າມັນຈັ່ງຈັກ 50,000 ວິວ ຈັກ 100,000 ວິວ ຖ້າລົງຊຸມື້ນີ້
ເຮັດເດີສາວລີ
ຈັ່ງຈະມີລາຍໄດ້.
ສຸກແລ້ວເນາະນີ້ນະ.
ສຸກ ສຸກ.
ສາວລີຊິເບິ່ງມື້ນີ້ແຫຼະອະ. ສຸກນີ້ ມີສຸກນີ້.
ປີ້ງໂນດມັນກໍເດີ. ເດ ກຸ້ງກະສຸກໄວກວ່າໂຕກ່ອນຢູ່ເດ້.
ນະ ໄຟມັນສູງວ່າຫັ້ນເນາະ.
ໄຟຕ່ຳລະສຸກໄວເນາະ.
ເຢາະເຂົ້າແຮງບໍ່?
ໄປກິນພ້ອມກັນເນາະອ້າຍເນາະ.
ພໍເທົ່າ 10 ບໍ່?
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ດຽວເຈົ້າອີ່ມກ່ອນເດີ.
ອີ່ມກ່ອນແລ້ວເລີຍ.
ເຈົ້າກໍກິນໂລດ ຕັດກຳລັງເຂົາ.
ພີ່ສາວອີຫຼ້ານ້ອຍນີ້ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດກໍຄັບ?
ຊື່ຕາຫິບ.
ຕາຫິບ ບໍ່?
ຕານ້ອຍ.
ຕານ້ອຍ ເຂົາເອີ້ນຕານ້ອຍ ຕາຫິບ. ນີ້ເພິ່ນກໍ
ຕານ້ອຍໆໜຶ່ງເຮີ້ຍ.
ຂໍແລ້ວ ມີຄົນຈອງແລ້ວ. ຄ່າດອງເທົ່າໃດກໍ?
ຄ່າດອງ ອັນ 20 ລ້ານນະ ເທົ່າເລີໄອ້ໂຫດ.
ຄ່າດອງ 20 ລ້ານ ສາວຜູ້ໄທ. ມີຄຳນຳຢູ່ບໍ່?
ຄຳບາດໜຶ່ງ.
ຄຳບາດໜຶ່ງ.
ຄວາຍໂຕໜຶ່ງ.
ຄວາຍອີກ. ໂອ້
ບໍ່ຮອດ 20,000 ນະ.
17,000 ປາຍ.
20 ລ້ານໃດ.
ຄວາຍອີກ. ໂອ້ຍ ໄດ້ຄວາຍອີກ ກໍໄດ້ຫຼາຍຢູ່ດອກ. ເອີ
700 ກວ່າພັນ 700 ກວ່າບາດ.
ຄຳ ທັງຄຳທັງຄວາຍອີກໂຕໜຶ່ງບໍ່?
ຄຳບາດໜຶ່ງ. ແລະກະ ທີ່ເรีຍກວ່າ ຄວາຍໂຕໜຶ່ງກໍໝົດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ເອົາ ກໍພໍດີ ພໍງາມ.
ແຕ່ກໍຖືກເລີຍໄດ໋ ສຳລັບຄົນອື່ນເວົ້າຊື່ ແຕ່ວ່າຊຸມເຮົາເອົາຕາມຄວາມເຂົ້າໃຈ.
ວ່າແຕ່ຮັກກັນອີ່ຫຼີເນາະ.
20 ລ້ານເນາະ.
ນີ້ເດ້ ຜູ້ງາມໆນີ້ເດ້.
ສາວຜູ້ໄທນະ.
ເອີຍ ເຮົາພຸ້ນແຫຼະ.
ຄຳບາດໜຶ່ງບໍ່?
ນີ້ເດ້ ຜູ້ນີ້ເດ້.
ຄຳບາດໜຶ່ງ.
ຕັ້ງໄວ້ເທົ່າໃດຜູ້ນີ້ ຖ້າມີຜູ້ບ່າວມາຂໍນີ້ ຄິດໄວ້ແລ້ວບໍ່?
ອັນນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ຈັກແລ້ວນີ້ເດີ.
ຮະ? ເອົາເວົ້າໃຫ້ຟັງເບິ່ງແດ່.
ເລີຍເນາະ.
ຫາໄອ້ຜູ້ບ່າວເພິ່ນຈະຮູ້ນີ້ ຄ່າດອງອີຫຼ້າສາວຜູ້ໄທນີ້ ເພິ່ນບອກໃຫ້ຖາມເອື້ອຍ.
ເອື້ອຍກໍງາມ ນ້ອງກໍງາມ.
ເອີ
ຈັກຊິ
ລູກສາວຫຼ້າຕ້ອງແພງກວ່າເອື້ອຍແຫຼະເນາະ.
ຈັກຊິເວົ້າເທົ່າເລີເນາະ ຄ່າດອງອີ່ຫຼ້າ ເຮົາກໍເວົ້າໄມ່ເປັນເນາະ ແນວເຮົາມີແມ່ນອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ ຂະໜາດຄ່າດອງຕົວເອງກໍຍັງເວົ້າບໍ່ເປັນ.
ໝໍຜູ້ໃດເວົ້າໃຫ້ກັນຊັ້ນ?
ກະ
ລຸງຕາບໍ?
ເຂົາເວົ້າວ່າແລ້ວແຕ່ ແລ້ວແຕ່ເຍອະເອົາວ່າ. ເຮົາກໍເລີຍອີງຕາມ ເຂົາກໍມີພໍ່ ມີພໍ່ແມ່ ເຮົາກໍມີພໍ່ແມ່ ກໍເລີຍເອົາຕາມນັ້ນ.
ກໍພໍດີແລ້ວເນາະ ຮັກກັນເນາະ ຮັກຄືວ່າຄົບກັນຕັ້ງຫຼາຍປີເນາະ.
ຕ່າງຄົນກໍຕ່າງມີໄດ້ມີ ແບບບໍ່ໄດ້ມີຖານະອະນະ. ແຕ່ວ່າລາວເປັນທະຫານ ລາວບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳ.
ແຕ່ລະຄົນເປັນກຳພ້າກຳພ້ອຍແມ່ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ອີຫຼ້ານີ້ຕ້ອງໄດ້ເທົ່າໜຶ່ງຂອງເອື້ອຍພຸ້ນລະເນາະ.
ຄູນສອງບໍ?
ຄູນສອງ.
ລາວກະຢູ່ນຳເອື້ອຍລາວກະ.
ອາຈານມາອີກແລ້ວລິນ. ທຸກຄົນ
ຫຼາຍແລ້ວ.
ໂອ້ ເລີ່ມແລ້ວ ໃກ້ແລ້ວ
ໄດ້ກິນແລ້ວ. ປຸ້ນ ເຕັມຈານແລ້ວທາງນີ້. ໂອ້ ຍັງເຫຼືອຫຼາຍເຕີບ.
ເອົານີ້ໄປ ອັນນີ້ຕິ ໄປຊອຍຕິໂຕນີ້. ເອົາໝຶກໄປຊອຍກ່ອນ.
ເອົາມີດມາຊອຍຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ຕິ.
ມີດເຮົາກໍມີແລ້ວ ມີດໃໝ່ເຮົາໄປໃສນັ້ນ ນີ້ ມີດເຮົານີ້.
ມີມີດອີກ.
ອໍ ອັນໂຕເຮົາໆນັ້ນບໍ່? ຊື້ມີດໃຫ້ນຳ.
ເອີ.
ຄັກນະ ເຫຼັກປີ້ງກໍຊື້.
ວ່າເພິ່ນບໍ່ມີ ຄືຈັ່ງໄອ້ຫວດກະພັງ ຄືວ່າຫວດກະໄໝ້ອັນນັ້ນກໍເລີຍຊື້ມາ.
ພັງທຸກຢ່າງ ເຫຼັກປີ້ງກະພັງ.
ເໝາະພໍດີເນາະ.
ພໍດີໄດ້ຂອງໃໝ່ເລີຍ.
ເພິ່ນນີ້ກໍໃຈດີເດ້.
ເອັຟຊີກໍໃຈດີຂະໜາດເລີຍ.
ຫວດໜຶ້ງເຂົ້າສອງຢ່າງກໍເລີກເອົາ ແບບສະລິກກໍໄດ້ ແບບປົກກະຕິກໍໄດ້.
ໃຊ້ແບບປົກກະຕິ ລອງເບິ່ງ ມີເຄີຍໃຊ້ຈັກເທື່ອ.
ຄັກອີ່ຫຼີ ຄັກກວ່າຫວດອີກ ແບບປົກກະຕິນະ.
ໂຕນັ້ນນະບໍ?
ຫວດແຫຼະປົກກະຕິນະ.
ເອີ ບໍ່ແມ່ນ ຄັກກວ່າອັນໂຕສະລິກ. ເຮືອນເຮົານະມີແຕ່ໃຊ້ໝວຍດະ ແມ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດແຕ່
ໂຕສະລິກນະບໍ?
ໂຕສະລິກນະເອົາໄວ້ໜຶ້ງຜັກໜຶ້ງຫຍ້າ.
ຢູ່ເຊເລີນະນະ.
ເຊໄດ້ບ້ານເຮົາແຫຼະ.
ຢ່າເວົ້າ ຈັກໜ້ອຍໄດ້ຫອບຈະລຸງໄປ.
ບ້ານອັນປີຜ່ານມາ
ບໍ່ໄດ້ໂສດອີແລບໄປເນາະ.
ໄອ້ມູນຕຶກບາດດຽວນະເຕັມສອງກ່ອງແລ້ວກໍ
ເຂົາພາປາຢູ່ເຊ ບ້ານນາທົມນະ. ນະ ຖາມເຈົ້າຂອງຫັ້ນ ບ້ານນາທົມ.
ມື້ເລີຍເຮີ້ຍ ເຂົາພາປາ.
ຢ້ານໄດ້ນອນພີ້ວ່າຈັກມື້ນີ້ລະຄ່ຳເລີຍ. ໂທບອກອີ່ແມ່ແລ້ວກໍນອນພີ້ແຫຼະ.
ມື້ອື່ນກໍໄປໂຮງຮຽນຢູ່.
ໄປໂຮງຮຽນກໍໄປນຳກັນເລີຍ.
ຊິເລີລະແນວຄີບເຫັນຢູ່.
ກ້ອງຍັງສູ້ກ້ອງຢູ່ເດ້ນີ້ ກ້ອງຍັງງາມຢູ່ເດ້ນີ້. ໂພດ ຂາວງາມຄັກເນາະເພິ່ນເນາະ.
ຍັງມືຕົວດຽວນະບໍ່?
ສາວຜູ້ໄທມີແຕ່ຄົນງາມໆ.
ເອົາເຂົ້າມາຕຸ້ຍເດ້ເນາະ.
ຍັງຕົວດຽວບໍ່ທັນກິນ.
ດິນກິນເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີ.
ແບ່ງເລີຍ ແບ່ງໃຫ້ເດັກນ້ອຍ.
ກະແຊບອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນະ
ແບ່ງໃຫ້ເດັກນ້ອຍເອົາໄປກິນຢູ່ເຕງ ຫຼືວ່າໃຫ້ກິນຢູ່ເທິງກໍໄດ້.
ແຊບນີ້ແຊບທີ່ສຳຄັນເນາະ ແຕ່ຄອຍສະອອນຜິວລາວ.
ອັດຜິວກໍ ອັດຜິວເອົາບໍ່ເນາະ.
ຄອຍຫຼົງໃນຜິວລາວ ຜິວລາວດີແຮງ ນຽນແຮງ.
ເປັນສາວກວ່າໝູ່ເນາະໃນລຸ້ນນີ້ເນາະ.
ບໍ່ໜ້າເຊື່ອເລີຍ.
ກຸ້ງປີ້ງປາໝຶກ.
ແນມກ້ອງໃຫ້ເຫັນໜ້າປົກຄືເດ້ ສາມ ສອງ ໂອເຄ.
ກິນໄປເລີຍທຸກຄົນ.
ກິນກຸ້ງ ປີ້ງກຸ້ງ ປີ້ງປາໝຶກ ມາ ມາ ມາທຸກຄົນ.
ລົງມືເລີຍບໍ່ເນາະ?
ລົງມືເລີຍ. ສາມສາວຈະສາທິດວິທີກິນກຸ້ງສະບັບຜູ້ໄທ ສາວຜູ້ໄທ.
ເອົາມາ
ແຈ່ວ ນີ້ກຸ້ງສົດໆໃໝ່ໆ.
ເອີຍ ເພິ່ນກໍຍັງນັ່ງ
ໄວ້ທີ່ເລີຍ ໄວ້ນີ້ເລີຍບໍ່? ບໍ່ໃຫ້ເອົາຖ້ວຍ ເອົາຖ້ວຍໃສ່.
ມາເດີທຸກຄົນ
ກິນເຂົ້າກ່ອນ.
ເດີ ມາເດີ ກິນເລີຍໄດ໋
ເດີ.
ສາວໆລົງມືເລີຍ ມາເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ.
ລົງມືເລີຍໄດ໋ນີ້ໄດ໋ ມາໄດ້.
ແຊບ.
ເຈົ້າຂອງເອງເພິ່ນລົງມືກ່ອນລະ.
ລົງມືເລີຍ ແຊບ
ແຊບ
ມາ.
ເຈົ້າພາບທຸກຄົນ ເສື້ອດຳ ເອີຍ ເທາະຂ້ອຍໄດ້ນັ້ນນະ.
ມາ
ເພິ່ນລົງມືກ່ອນເລີຍ.
ແຊບເລີຍ.
ເຫັນຜູ້ສາວກິນກໍອີ່ມແລ້ວຜົມນະ.
ຫາກິນແລ້ວເດີ ສະເດີ ເມີແລ້ວໄດ໋.
ເອົ້າ ນີ້ທຸກຄົນ.
ມາທຸກຄົນ ມາກິນນຳກັນເດີທຸກຄົນ.
ແຊບໆ.
ແຕ່ທີ່ແນມກ້ອງລອເຖາະ.
ເຮົາກິນໝົດລະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາທຸກຄົນເອີຍ ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມມືດແລ້ວ ເລີ່ມມືດ.
ນີ້ວົງຂອງໄອ້ສາວຜູ້ໄທ ນີ້ວົງຂອງໄອ້ຫຼານໆເພິ່ນເດ້ ເດັກນ້ອຍ.
ວົງເດີແກງ.
ແຊບບໍ່?
ແຊບ.
ແຊບບໍ່?
ແຊບ.
ໂອ້ ພ້ອມໃຈກັນ.
ແຊບບໍ່ຈີ?
ຍົກມືນະ ຍົກໂປ້ນະ.
ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ.
ໂອ້ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ.
ແຊບ ແຊບແຮງທຸກຄົນ.
ເພິ່ນໄດ້ກິນແຕ່ໜຶ່ງຊຸມເຮົາກັນເນາະ.
ແຕ່ກໍມີເປັດນີ້ເຊີ
ໄດ້ກິນຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ.
ໄດ້ກິນແຕ່ຕອນເພິ່ນມາລ້ຽງຢູ່ໜ້າສາຍຝົນ ໜ້າຊໍລິນຫັ້ນລະ ແຕ່ກໍໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງເທົ່ານັ້ນນະ. ຜູ້ລະໂຕສອງໂຕກໍເໝິດລະ. ບັດເທື່ອນີ້ລະເພິ່ນຊື້ມາ 2 ໂລນີ້.
ກິນແບບຈຸໃຈເລີຍທຸກຄົນ.
ອີຫຍັງກໍແຊບເບິດ ເອົາມາແຕ່ໄທນະ.
ແມ່ນບໍ່?
ບ້ານເຮົາບໍ່ແຊບ.
ຖ້າຂອງແຊບກໍຫາແຟນໄທເດີ.
ເຂົາເສີແປ້ງນົວຈັກ.
ຮະ?
ຕາຍແລ້ວເນາະ ເຮົາເສີໝົດຕິດແລ້ວ. ດຽວ
ຫາແຟນໄທສັກຄົນຕິລະ. ຈະໄດ້ກິນຂອງແຊບໆ. สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามยูทูบช่องตุ๊กตุ๊ก family ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร